รุ่นนี้เป็น Lunio 3 Pro ค่ะ เป็น Gen 3 แล้วนะคะ แกะปล่องออกมาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นมีดสำหรับตัดพลาสติกที่นอนนะคะ เดี๋ยวอันนี้เป็นคู่มือด้วยแหละเนาะ
Why is this so heavy?
ที่นอนเนี่ยเขาแพ็คมาเป็นแบบสูญญากาศนะคะทำให้เราเนี่ยขนย้ายที่นอนเนี่ยง่ายมาก โอเค เราก็แกะที่นอนออกมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ต้องรอให้ที่นอนเนี่ยมันฟูขึ้นมาเต็มที่เลยเนาะ ประมาณสัก 3-5 นาที สัมผัสแรกเลยมันรู้สึกยังไงนะน้องดีดีมันนุ่มแล้วมัน ก็
It is very soft and cold.
ใช่ มันรู้สึกว่านุ่มมาก แล้วก็เย็นด้วยเนาะ รุ่นนี้เหมือนเป็นที่นอนติดแอร์เลย แล้วก็ขอบอกก่อนว่าเป็นรุ่น 3.5 ฟุตสำหรับเด็กน้อยอย่างดีดี <laughs> ที่นอนของ Lunio เขามีทั้งหมด 6 layer หรือ 6 ชั้นด้วยกันนะคะ ชั้นที่ 1 Lunio 4D AirTech Fabric ชั้นที่ 2 Lunio Natural Latex ชั้นที่ 3 เป็น Marble Zone นะคะ มีทั้งหมด 33 โซน ชั้นที่ 4 Giggle Tex Pro ชั้นที่ 5 Lunio Graphene Stabilizer Base ชั้นที่ 6 Hyper Protective 3D Fabric Lunio Gen 3 Pro นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นที่นอนยางพาราที่ประสานนวัตกรรม NASA พร้อมเทคโนโลยีแผ่นความเย็นกิกู้ช่วยคลายปวดหลังได้นอนสบาย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเนาะว่าที่นอนเนี่ยมันดียังไง เดี๋ยวเราทดสอบกับไข่ดิบก่อนค่ะ
Jump! I pick it up now. The egg is still here and not cracked at all.
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่ในแก้วไวน์ก็สมมุติว่าน้ำในแก้วไวน์เนี่ยคือลูกที่กำลังนอนอยู่ เดี๋ยวเราจะกระโดดที่นอน แล้วเราก็จะได้รู้ว่าแก้วไวน์เนี่ยมันไม่ล้มเหมือนลูกที่นอนแล้วแบบไม่รู้สึกตัวที่แม่ลุกไปเลยอันนี้ก็จะดีมากเลยสำหรับใครบ้านไหนที่มีลูกเล็กๆนะคะ หรือก็นอนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
Lou, jump! I'm coming on the bed now. Yay!
ไม่ล้มมากแก้วไม่ล้มจนลูกเหนื่อยไปแล้ว เทคโนโลยี NASA ทำให้ที่นอนของ Lunio ช่วยทำให้เราหลับสนิทมากขึ้นถึง 33% นะคะ เขาเนี่ยได้ผ่านการทดสอบโดยสถาบัน American Academy of Sleep Medicine บริการหลังการขายของ Lunio นะคะ ก็คือเขาเนี่ยรับประกันสินค้านานถึง 12 ปีเลย แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะคะผ่อน 0% นาน 10 เดือนด้วยนะคะ เริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,250 บาทเท่านั้นนะคะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักไปที่เพจ Lunio ได้เลยค่ะ